พี่น้องมาเลาะเบิ้งไห้เบิ้งหน้าซะแล้วมาทีนี้อาเมน้อยจะรอหาอย่างเงี้ยนี่
เป็นไงพี่ผาน เอ้าข่อยมาเบิ้งเขานี่ล่ะข่อยมารอเบิ้งเขาผู้นั้นก็ซาผู้นี้ก็ซาเอาเขาผู้นี้ผายเอาไปมางามพี่น้อง
เออ เออ
เออ
งามแล้วละ
รอดแรงรอดลมรอดตายมากก็งามอยู่
มันคือดังคือดังมาเถอะ
ไปผ่าน
อีหยัง
เจ้าถือกินหยังบ่
ถือกินนี่หยัง ผู้ใดมาขี่ใส่หน้ากูบ่ติ
บ่บ่บ่ ข่อยถือกินอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ
อีหยังเยอะนี่
ข่อยถือกินเห็ด
โอ้มันก็จะสะดังดีคือดังหมาเลยเท่าน้อย
บ่แม่นเห็ดธรรมดาพ่อผาน
อีหยัง
เห็ดปวกพร้อม
อยู่สายกูก็ยังย่างอยู่น้ำมูนี่อยู่
หาหาหาข่อยถือกินอยู่นี่
มันสิมีมาตาใส่ยันนี่
ป๊าดพ่อใหญ่ผาน เห็ดปวกเห็ดปวกปืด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 
อีหยัง โอ้โอ้แม่นอีหลีตะละ
โอ้ ยกำกำลังอารมณ์เสียเสียอยู่
มึง อย่าไปหากกไม้วัดได้ล่ะนะ
ฮะ กำลังอารมณ์เสียเสียอยู่พี่น้อ้
โอ
ง
โอ้เห็ดปวกอีหลีว่ะ
โอ้ ยข่อยอ่อนซ้อนโอ้ยข่อยอ่อนซ้อนพยาผาน
อืม
นี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม
ย่านเดย่านตีว่าเอื้อยดีเท่า
อืม
คันบอกไปว่าฮักเขา ย่านเจอเขาเบาเปรียบเปยเขาก็หากินหมาอยู่ได้พยาผาน
อืม
โอ้ยพี่น้อง
โอ้ขอลบกันงวดหน้ากูเสียอีนี่แหละไปดม <laughs> ดังดีอีหลีว่ะ
เฮ็ดปวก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 ้พี่น้อง
โอ ปวกหยังเขาเอิ้นปวกหยัง
เดี๋ยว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 สิเก็บอยู่บ่พยาผาน
ฮะ
สิเก็บอยู่บ่
จงไว้ถ้าพี่น้องทางทอสิ
บ่เอาไว้ถ้าเบิ่งถ้าไว้เอาไว้ถ้าเบิ่งมันก็เป็นตะเบิ่งเด้พยาผาน
ก็แม่นอยู่ดอกว่า
โอ้ยเป็นตาหักเป็นตา อีหยังอีกล่ะ
แม่นบ่นี่สัว
เอ้า ปวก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 
โอ้กูก็ตาดีอยู่เด้อเห็นว่าขนาดนะ
บู
เห็นว่า
มันมีอีกบ่พยาผาน มันมีอีกบ่
แต่ก่อนมันก็เกิดที่น้ำพ่นนี่เด้ล่ะ แม่นบ่นั่นน้อย
มี พยาผาน
ว่ามันแม่นเห็ดปวกตาบบ่คือสิหลายแท้
มี
อ้าโธ่
พี่น้อง ยานเดยานตีว่าเอื้อยนี่เท่าโอ้
กูว่าอย่าเก็บเถอะกูว่า
ยข่อยอ่อนซ้อนไปหยัง
จงไว้ถ้าอ้างคนซะ
โอ้จงมาจากอ่างโคนนั่นบ่
อืม
มาพี่น้อง
อืม
มาเก็บเห็ดเก็บเห็ดพยาผานบัดนี้ โอ้ยเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีลูกหลานขอหน่อยเด้อขอไปอยู่ไปอยากหน่อยเด้อ
อืม ขอไปอยู่ไปกินมึงสิไปอยากยังอีก
โอ้ย ขอไปบ่ ขอไปอยู่ไปอยากขอไปอยู่ไปกินบอกพยาผาน
อืม
<laughs> โอ้ยเนาะโอ้ยพี่น้องข่อยอ่อนซ้อน ข่อยว่าสิเอาอัน
ขามันยาวๆเด้
แมนบ่
อืม
มันยาวซ้ำใด แต่ว่ามันเกิดหมองเก้ามือนั่นเลยเด้นี่พยาผาน
เออ
อืม ข่อยว่าแล้วโอ้ย มันสิยาวซ้ำใด
หักไป หักไป
ยาวขึ้นขานางสาวไทยนี่บ่
หักแล้วกูว่า
ข่อยก็วาง